นะในวันนี้
ใช่ใช่ใช่
ทำไมอินเตอร์จังเวทีนี้มีแบบว่าศิลปินไทยที่ go inter แล้วก็มีศิลปินเกาหลีไม่มีใครคุยด้วยแล้วค่ะคุณผู้ชมคะอ่ะณตอนนี้พร้อมแล้วหรือยังสำหรับโชว์เดี๋ยวเราไปดูโชว์กันก่อนที่จะเป็น teaser อ๋อ teaser อ่ะยังไง ให้ถ่าย โชว์หรือ teaser ให้ถ่ายเริ่มเดี๋ยวจะเต้นดัชโชว์แล้วนะ เออ ยังไง
โอเค
เออ ยังไง เออ
ได้ยินซิงเกิลของคุณคุณก็ดีเหมือนกัน
ค่ะใช่ใช่
ณตอนนี้กี่วิวแล้วคะ
เยอะมากเลยค่ะสามพันล้านวิว
สามพันล้านวิว ดูไปเองคนเดียวกี่กี่วิวคะ
ไม่ถึงประมาณสามประมาณสามสี่แสนวิว
สามสี่แสน
ฝากไปปั่นด้วยฝากสนับสนุน
มีใครได้ดูซิงเกิลใหม่ของพี่สไปบ้างไหมคะ ดูแล้วใช่ไหมคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณครับผม
แล้วหลังจากที่ดูเสร็จมีใครไวรัสติดในคอมบ้างเลยไหมคะ
ไม่ไม่ใช่ ดูเสร็จปุ๊บ น้อง report ด้วยนะ
น้องก็และน้องแจ้งสแปมว่าเป็นภัยต่อมนุษยชาติ
อ่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะได้ชมเป็น teaser หรือเป็นโชว์
เดี๋ยวเรารอสักครู่ รอสักครู่นะคะ รอให้ทีมงานคุยกันก่อนนะคะ ว่าวันนี้จะมีอะไรต่อไป แต่ถ้าวันนี้เกิดไม่มี